ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องพรานเฟซนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มาใส่บ่วง30หลังนะครับผม ตอนนี้เราก็มาใส่แข่งกับพรานป่าเจนะครับผมตอนนี้ผมก็ดักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมๆกันนะครับผมว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวครับผม ถ้าใครได้เยอะสุดคนนั้นนะครับ เป็นผู้ชนะนะครับผมไป ตอนนี้ ก็ดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกลางคืนนะครับผม ไปขอตัวนะครับ
Okay.
ครับผม เราก็ใส่อย่างนี้นะครับผมบ่วง เป็นบ่วงดีดแล้วนะครับผมเพิ่งทำเสร็จกันวันนี้เลยครับผมแต่ไม้เป็นคันเก่าครับผมเพิ่งเปลี่ยนยางนะครับผมไม่ได้ดักนานจัด นี่ผม เดี๋ยวให้ดูทางนะครับขอใส่แป๊บหนึ่งครับผม ใส่เราก็ใส่ง่ายๆครับผม อย่างนี้นะครับจะดีกว่าพวก ดักเหยื่อนะครับผมถ้าดักเหยื่อนะครับบอกเลย ถ้าดักเหยื่อนะครับผมเราต้องมานั่งแบบคอยใส่คอยอะไรอันนี้เสียบเสียบเสียบอย่างเดียวนะครับ มีตัวคือว่าโดนครับผม นี่ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับเราใส่กะว่าสักนิ้วโป้เราเนี่ยครับเนี่ยนี่เห็นไหม นิ้วโป้ครับผมนิ้วโป้เราเนี่ยให้ติดนิ้วโป้เราก็พอแล้วครับผม จังหวะเราเดินไล่นะครับหนุ่มๆก็มาพอดีนะครับ นี่ครับเนี่ยทางนี่ก็ลื่นเลย แต่ผมขออนุญาตดักแป๊บนึงนะครับผมครับผมสวัสดียามค่ำคืนครับผมมาลุ้นบ่วงกันนะครับผม ว่าจะมีตัวโดนไม่โดนครับผม แบบนี้เป็นอย่างเงี้ย เพเลย ปักไม้ครับผม เนี่ยครับง่ายๆครับผมไม่ต้องใส่เหยื่อเลย เดี๋ยวเราก็ใส่ไว้ ลองเดินไล่นะครับพวกเนี้ยหนูถึงจะโดนนะครับผม นี่ก็ยังเงียบอยู่ครับผม เอ้าหลังนี้ลั่นครับผม แต่ไม่มีตัวครับผม เดี๋ยวดักใหม่ครับผมเดี๋ยวไปดูหมายต่อไปกันเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวไปดูหมายที่สองกันเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ นี่ลูกหนูท้องขาวไม่รู้เห็นหรือเปล่าไปครับ โห หลังนี้ลั่นเปล่าครับผมหลังแรกเลยประเดิมใช้ลั่นเปล่า ขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับผม ดูหลังต่อไปกันเลยครับผม ก็ยังเงียบอยู่ครับผม ยังเงียบอยู่ครับผม ดูหลังต่อไปกันเลยครับผม ก็ยังเงียบอยู่ครับผม ยังเงียบอยู่ครับผม นี่ผมแต้มแรกเรามาแล้วครับผม ไล่ไปไล่มาครับผม เป็นหนูท้องขาวนะผมตัวไซส์พอดีครับผม มาแล้วครับแต้มแรกครับผม วิ่งเยอะมากครับผม นี่ก็ใช้หนังกระติกนะครับไล่ยิงอยู่ ไล่ไปไล่มาโดนจนได้ครับผม ถ่ายให้ดูไม่ทันนะครับผมแต่ขอยัดปลดแป๊บนึงครับผม
Okay.
แต้มที่2แต้มที่3มาแล้วครับผม ด้วยหนังสติ๊กครับผม ไปหายิงกันต่อครับผม เดินยามบ่วงไปเรื่อยๆครับผม เลาะไปเลาะมาเลาะไปเลาะมาเนี่ยครับผม ก็มาเจอสองตัวนี้ครับอยู่บนกกต้นมะม่วง เลยยิงเลยครับผมก็ได้มา2-3แต้มแล้วครับผม ไปเดี๋ยวไปหากันเรื่อยๆครับผม ได้ทั้งหมด3แต้มนะผมรวมกันของพันป่าเจก็4นะครับผมก็ได้มานี่ครับ3แต้มนะครับอันนี้ติดบ่วง1ยิงได้2นะครับผม ครับสรุปว่าผมชนะนะครับยามค่ำคืนครับผม
ครับวันนี้ก็ ยอมรับว่าแพ้ครับผมแพ้พรานเฟรชครับ พอหนูไม่ชุ่มครับผมยอมรับเลยครับทางนี่ลื่นมากครับกลางคืนผมแพ้นะครับแต่ตอนเช้าก็มาลุ้นครับผมก็ถือว่าผมไม่พลาดครับ สวัสดีครับผม เราพบกันใหม่ตอนเช้าครับผม
ครับผมนี่กับพานเป้ครับผมไปครับผม รอลุ้นเช้าครับผม สวัสดีตอน ยามเช้านะครับผม เล่นบ่วงกันครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวโดนหรือเปล่านะครับผม หลังแรก เงียบครับผม หลังที่สองก็เงียบ หลังที่สามก็ยังเงียบอยู่ครับผม ไม่รู้จะหมัน เปล่านะครับแต่เมื่อคืนก็ได้ไป3แต้มนะครับติดบ่วง1แต้มแล้วก็ หนังกระติกยิงไป2แต้มครับผม ยังเงียบอยู่ครับผม พวกบ่วงพวกอะไรนี่มันต้องเดินไล่ครับผม มันจะหวังผลนะครับผม เราต้องเดินไล่นะครับ ถ้าเดินไล่นี่เราจะหวังผลได้ครับผม อย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ เมื่อคืนนี้หลังนี้นะผมที่โดนไป จะโดนไหมเนี่ย ตอนเช้าจะมีตัวให้ เห็นเปล่าไม่รู้ครับผม ยังเงียบอยู่เลย เนี่ยเวลาเก็บไว้เก็บไงครับเนี่ยยกขึ้นมายกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม เนี่ย วางไว้ก่อนครับผม ดูแล้วก็เหมือนจะฟาวครับผม ดูทรงแล้วนะ เงียบกิ๊บ หนูน่าจะมีรอยคนกวนครับผมถ้าไม่มีรอยคนกวน วิ่งเป็นโดนครับผม แต่เมื่อคืนก็เอาวิ่งออกเยอะมากแต่หนูเหมือนมันไม่วิ่งตามทางครับผม มันไม่วิ่งตามทางที่เราดักนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บหมดแล้วครับผม ไม่รู้ว่าพรานป่าเอ็นเจจะโดน ตอนเช้ากี่ตัวครับผม นี่ผมสรุปพรานป่าเอ็นเจก็ได้มาทั้งหมด3แต้มครับผมแต่ผมก็กลับฟาวครับผม แต่ผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมจากช่องพรานเฟซนะครับผม
นี่บอกแล้วบอกแล้วฝีมือครับฝีมือ เมื่อคืนชนะไปเช้านี้ผมชนะบ้างครับผม <laughs> บอกแล้วครับบอกแล้ว เสมอกันนะไม่มีใครชนะนะชนะคนละครั้งนะครับ
Okay. Okay. Okay.
ใส่ไว้ไปเดินทางกลับบ้าน
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมไป